คุณเป็นสายไหนตอนเล่นเกม สายกรี๊ด สายโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง
ใครแม่งไปเร่งเฟดมาหน้า เร่งเฟดมากแล้วแม่งไม่บล็อกเลยเวนเอ้ย เอาติดเฉย เวนเอ้ย
สายขำ
เขาไม่น่าเห็น
เขาไม่เห็นพวกเรา
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เออ เออ
สายตุยตลอด
สุกิจเรียบร้อย พ่อจ๋า อี อีเท่าเตี้ย อีเท่าเตี้ยมันละแกลูก
Nope.
มาอย่ามันไปอย่ามันไปมันจะ มึงทรมานเจอมาก ฉันไม่รอดนางก็ต้องรอดแต่หล่อนทำอย่างนี้ไม่ได้ สุกิจอีกก็คือ
สายเติมเงิน
เดฟแกกล้าท้าทายฉันงั้นเหรอ ที่นางเอา skin ทองทั้งเครื่องประดับทองมาเยอะแยะขนาดเนี้ย ขายของเบลล่า
เติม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 
พรุ่งนี้
ไอตุยปุ๊บเป็นไลฟ์โค้ชปั๊บ
เจ๊เข้าไม้เข้าไม้
กูจะเข้าบ้านก่อน
ก็นั่นแหละไม้อยู่ในบ้าน เจ๊มึงออกเจ๊มึงออก
ไม่เป็นไร
เจ๊เจ๊เจ๊วนจนปวดทางลับจะสุกใหม่
อย่าเชื่อใจ hunter พี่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 ไปพี่พี่เดินไปทางขวาไปทางขวา
เด็ก
ไอ้ตรงประตูอีกทางอ่ะเดินไปเลย
ไม่
มันจะเอามันจะเอา มันจะเอาพี่
มันจะตีเมื่อกี้มันตีแล้ว มันมา
อย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งเผื่ออ่ะ